สวัสดีครับพี่น้องที่รับทั้งหลายพบกันในรายการรัชฉานวันนี้มาสูงปีดนอ,อปันแฮงกูเก็ะเมือ่อได้ทบกันจานคองรายการเสียมไปหลอยจากมืองยายเชียงวันหนึ่งเข้าคามาอุกันแสียงก็ไปลองจุงมยบก่ลองโคเขียวหวานไทยห่าหมากเตียบซอดองตีหูนำ้ำหลวงตอเสียงดังหวานปังน้องกา วิ่งไล่ข่ามือว่ามีมาหนังไหนโคเขียวไลมีลองลู่ซุมตายหนึ่งก็ยอก็มาเจ็บกว่าดังนำเดดทังหลายกาไวสองลำไลลา,ลาก,กันกว่าไวทีหลอยหลักหิมวานปันหนองกาวว่งไลข่ามือว่าอยู่ดีรล่การไลคู่ หลาหันข่าวอันดัดมาเตียดตัวยาวกอเตียดเลี้ยงจอมหลังอันจุ่มวันให้เขาออกมาป้องคังจีในของเสียขึ้นในใจเศร้าเก่ามือบานในปีนอดอทั้งหลายเขาล่าว่าโคนไรปอกไข่อยู่นี้นอนหลับอย่าปีเกาอย่าปีย่าเข้าอย่าปีง่อยยืดออ่ามาได้เป็นคำหนึ่งผู้สืบ คือขุนห้าพงหารห้าจท่านั้นแหละครัลบลาดว่าอาศีได้ไงไ่ายยืงไวยตึกเห็ดซึกซึกโมกษ์ึกโมท่าสรีเร็มมังเวกา้าใครถามขึ้นขู่เขียววันให้ว่าอันเอาเฮียงสามปากไปศรีเร็มมาลักคบตีเก็ดผลหน้ามาขนนั่นเผืจุงมเลย คงแล่ใครถามด้วยนะอย่าปีนีเอย่าปีนี่เป็น,น,นผายเดียวปีนกลนะะวหหมูเันเอาเฮียงตั้งหนำตั้งหลายสเสลยมาเวียดเวียงยือของเสียวพิสุนได้ในขยามสี่โมงห้าโมงกลางหน้าตีเก็ดลนหน้าหขอกของเสียวพิสุงได้ไหลหลุนนื้อหลุดตาเจ่อคือตาเจ่อจากเยีเ่ยวก็แต,กแต่วันมึง đây là nắm mấy tham mà hơi là khúc hơi thì bán tích tổ tay ảm chơi chung cổ cán mực mờ bàn thay ăn sứ thiền sứ thầu khấu dưới này còn vũ hay xú ma hắn mượn nặng lai khả mương nón mương cứng dưới này ยังไปเปียงไม่สีเขี้ยวพงหาเทียงรู้ก่อนอันเปียกปึ้งบ้างโคเขียวเปลี่ยนกว่าพี่กึ่งก้างลู่ซุมตายเหนือเซียนตาสายดัางไปเปียงไม่สีเขี้ยวพงหัญอันนี้ที่เรียกว่าเปลี่ยนลำตาน,นำํำออยอันเจียมพลังตัวหนึง่งอุนดาจุ่มวันให้การันกุยปีนอกนละไห เฮ็ดซะแลเสียนปายดอยจ่ามึงยายหัดลัดย้อนปือว่าเงาลายใต้ดอกใยืกันเฮาขคันโคเขียวนั่นลาตาสีว่าอาสียัดในป่นเปลี่ยนนาีเออนาีซอนเออนาีเฮาเออเมสีป้อเออลสุดมานาตีสูอายัดกอปยอนสูใส่ลายกองสิได้่ของเอาอู พ้เอเขาปีห้เอเลาลอกมาจอยกันลำกุยกับคนรายเขาหนึ่งวทยเฮสังลาเมื่อเลี้ยวผู้สนเกี่มีซ้ปันจุม่มไหลเพก,กว่ายู่ไว้ปันอูู้กว่ายู่อัมใจห้าวันเมื่อไหร่ความถามในความหลัดหลัตีเชียงอีหนึ่งเหมือนกันคุยให,ห้หู้หันวาเพลลาเพลเอ ลองเด้อันใครเฮ็ดขุนในหลังก้นมือใครเก็บข่อนกวนมืองใครเพียวขี้ก้างขี่เหงสังขะเพลละปีนอ่เท่าไหร่ยือ้ของเสียวขึ้นในใดเก็้ผลหน้ามาขวันบ้างใช้ได้เอ๊เฮาค่าที่ได้าาดหันตีนเอาไวา้กันเลยลองอันคู่เขียวลูกซุมกวย ลายขาเมืองนอกไปเพียงไม่สีเขี้ยวใจพงหันลองตีบ้านหลวงจะพงหันจีห่อว่าพงหันห้า,หา,หาอาบน,น้าเพชรย,ยักษ์หันมียักษ์จอมยักษ์ให้เนี่ก่อนปีนอ่อนเท่าไหร่พงหันมันจะหาฐานไหนมันไหนมันกูมันทั้งสิ่งนั้นได้ที่ไหนจีห่อพงหัน อันเขายาหมักจะในไป่เปียงไม่สีเขียวคงหักห่นำลงโดดเสียนดางมือวา่านบาลองการด่างดีเพีรีเลย่นี่ปีนอ่งหลายเสียไม่เมืองนี่โตอะไใครีดอเขาขาดเสียนดางลายขาเมืงน้องเนี่มีเสียนดางการเดีนเสียน,นย่มือลุกลายขาเยาะก่อมุงได้บาลองเมืองน้อง ในสินตังกามันกว่าเพดีแล,ะละ้วล่ะในกว่าเพดีกว่าเพ,ด,าเพดีจะไล่ขุเขาค่าห้องอหูขูได้เรืยอย่องใก็เมื่อรางวัลปั่นน้องกาปีนี้เจียท่าเปียตีนันเอาไว้เวไงเฮ็ดช่างเลมองวันให้อันเป็นตะปีเกี่ยวตะปองจู่เสียงกาอันใกล้ดีกว่ากันดรอคขูก,กนนอมนมสาธุดี มองมันเขามาเฮ็สังในขีกาสิเหลี่ยงเมื่อเหลียวในตีว่าเขาหัดฐานก็ซ้ากดายปิดอ,อกบปัญีาตั้งหลายกาเขาก็มีกาคนเมืองก็มีกวนเมืองก็เปลี่ยนคนเจออันเหตุการณ์ปันจับปองสุอันกาขายมีวเหลียวกันหลายหลายเหตุก่อกันไลยตีในได้มันสลอมัวได้เปลียนกว่าเอาอยู่ดีเสียนไม่เมืองก็ใคร,รจึงนันเาไว้ โคเขียวลู่ซุมหนึ่งก็มาเจ็บกว่าร่างนำทั้งหลายอันนี้ขาวเลยปันมาไหวในนอนเยาะกนดีเต,ตียยตโตปีดอทั้งหลายปึ้งปังเพลกึ่งกลางก็ตามมาไลต่ตเอากาสองลำปอมมามาลักมือนั่นแหละลักมือกว่าท่างรอยหลัก ทีมือกดทับตัววบาหมักลงซิกโคไลนในสังทีมาเฮียงเปลี่ยนหมักรีโมทอันวายโยปึ้งป้างขึ้นมามองโลกเขียวลำซาฮาวฮาจุมบันให้ยากินของเสียวขึ้ดินได้สั่งสอนทั้งเย้าเยกว่านั่งเถื่อนก็สั่มดีก้อยกว่านั้งลอยก็ส้่มปีมุย่ยกว่าตนตางมตามก็ซ้่มยาหมักซอดเด้อ มองเขียวเขาได้วเรปีดอกปกันเท่าไน่ยกัพอเปียนภูมิจั่งโคเขียวห้าอ่นเบืกเมา่อเสเลใครเช็ดขุนบนเมืองห้าอ่านว่าเพียวเปียดลุงเห็นเสียงหานาลุงเห็นเมืองกึงห้ายกมห้าอ่นเมืกเมาอยู่เสียน่รูว่ามันเจียวอ่อนิีกป่านกว่าน่มันก็ดีดีจัินั้นเอาไว้ปีดอก์เท่งไหรก่อไหนอันไหนก็มือว่าหลาดกว่ากันเียว xem qua mấy mươi ngàn bà, vùng cám mấy ngàn ngàn lấy lái cá. Quay ở nãy, xa lái yên đường bà, măn bín tăng. Xuyên lạnh dịu quay, quay Mưa đăng, Nóng hư hú nấm, hú nấm rùm độc. Yêu cầu oan bằng nóng ca. Yên khô kiếu khai len quả liền ma, chẳng nha mặc, bưng băng. Khau xăng lái bín, phí kinh ca. Quái nướng cốc, yêu cầu mặt dếp quả đăng, nằm tăng lái. Ca quái thang xóm ลูกว่าเือว่าไ์นเป็นตีนันกำเดียวปีนอนอนไห้กำไี้ไปเยาววายสียขเขียวเป็นพีกึ่งกันพงหันจากที่ลอยงูตืมอนวิ่งสีโปออกมาลาว่าหมากเตียกวันแล้ว มักเตียกเอื่นงแล้วจำนาผยายเย่าก็จำส,นว,นสนวนผาปอเตียกในสวนกุหวันก็ให้เตียบโคกุลวันก็นเ,นาากเดียวปอว่าหมักเตียกในวันสามวันก็เตียบโคคิงก้าสิบสีนั้นก็ให้เขียมเป็ดลุงเหงเลยเข่าออกมาเย้าปีดอ,อกทั้งหลายใจพงหัน จากที่ลอยงูตืมมอนเอือเสียงเกลยววิ่งสีกโบตีนั่นเปลียนตีอยู่ของโคงหักลวนกันตามสอบเตาตัวว่าอู่ของผู้หันอยู่ดีเลวแม่มันอยู่ดีแล้วเมมันมีอะไรก็เรียเป็นเพอเฮสังเลยพงหันเมกเบอราเสร็จออที่สองเเท็ยบคอคิงการขี้เหงดังมึงแด้ เมื่อบันดีเฮ็ดตีเฮาเนี่ยเฮา,ห,ห,าหลูเลยเฮ็ดตีมันปีนออะหลายพอมีใจเฮ็ดรู้มันมันก็ได้มึกมืเสียเลสืบเพียวกนัวเมืองใต้สิบกว่าอันไหนขนาอจองมั่นใจความกวนเลยจ้องมั่นลีลาท่าปีนอเฮา,าวนด้วยมาเปียกหิมสนเพลเจ้าของสนก็ย,ย่าเตียบค mà tiệc nơi bàn lấy khiến càng có khoảng ma đẹp không con ứng xem biến thấy khoảng ma tắt cảm điếu ở mai không lại hai lương lên mực mờ từ đây yêu và mi bán cũng nịt màn cả nàng quý quý à gia miếu này cũng nịt bàn hay ăn mực mờ phúc hải tự tiệc tì suốt nơi đúng phải ที่เราวาป็นผู้ก่อการอันเมื่อกีสุดก็เลยว่าปีนนนหนอเทั้งหายกำพาลีมักมันเหอเปลี่ยนจุ่มก็ยาลงสิมกามักมันหมายลำต่ดที่จอกยอเตียบขอเขาบาาทา่รู้กว่านั่นตั้งพิลงอันเท่าหันดีเปลี่ยนกว่าสิ่งนันปีนอ่อหมู่บ้านเท่าไหายก็ไหนลองจะได้ออกข้อสั่ง ป้อนเปลี่ยนออกข้อสั่งข้อไล่ถูกเจอผู้มนิอันเขาห้องคำคงมาปีๆว่าเมืองไต้จอดมดข้าสารกะเข้าสารเขาบอกเลยซื้ะย้อนกินโวคนเมืองก็ยื้อกินก็เล่อื้วมรู้ว่าซึ้งฮะปีนอกอะไรอันเนเงินคำออกจากพีเจไว้ในเกินเลยสอบเตายะหันเอา จุ่มพงหานสลอมตอวัานให้อันนั้นก็พงหัรลอยงูตืมอนอื่นเสียงเขียววิ่งสีป่ปกกวนก็ได้เสียงได้มึงละแต่สีว่าปีนก้อนดูรีดูละก้อนยอมหาศีก้อ,นย,อ,กอนยำปินเบ,บีดพื้นเข้าอาสีเอสเอทีทีอุกันดีวิ่งโดนดีอุกันไปด้านเยาปินผื้นเข้าไปก่อน พงหัรก็ในเยาตีนด้นะหลาเมื่อได้ได้มั่นใจตีได้หันว่าเก้าค่าได้บอกว่าให้ก่อนะไรดีกว่าไล่ค่าก็เปลียนตีกว่ากันโตอู่เขาดีดีโอก,ก่นจัง,งเรียนเชียนด้านกานละไเมือนกันไล่ค่าตีได้สิมามาสอดมาเตียบป้อมว่าเปลี่ยนกันปีดอ้ละหลาพงหานนั่นยินตุยินผ่านขันใจ มกซอกนั่งงอเงอคดขวยมุลโสหอยู่ดีว้างให้ฮะยิ่งอรือเรไรละใจล้ำโตสาขึ้นออกขอ้อสั่งเสียงกองเตียบที่แล้วเตียบพอขอี้กล้ามานั้นเตียบพอขี้เหงื่อเอือนนั้นพอเป็นนัาไฮนั่นสนก็เพอเบียนเจ้าของสนก็เตียบพอ,อคนมือก็นัออ้นพงหา มีอาลาบอกาด้านกว่าห้าปีดอนางหลาเขาก็ตื่นอยู่ยางว่าพงหารก็ในมันตื้นเดียมตายมันตื้นไดมีลองขีลื่นสุดมามันไดลงหองออะไรอยู่กุ้ยกวุนเมียวในเจีงไหนอย่าปีลืมพ์เถิดดีกองลังเวบ,บเจรจัดวันมืองเพียนยินเจนนั่นอําไรดีสีก็ปีดอกเขาด้วยเหมือนนันปูโรงปัด มือน,นังเมืองจีนเขาเยียวกอเมือหนังจอมเมืองเขาปีดาห้องกอดเดียก่อนนั้นปีดาทั้งหลายพงหารในก่องตายยี่กุนกองอเมจือคืออะไกันผิวคือดูเก่าคนหวานคนเมืองซือ่อน่าเขาในในมันออกมาเตียยโตนในนวลข่าวเรียกให้ข่าวตั้งในก่อนเลยม่อนอันมาตัวไหนใคในี้ปีดาเข้าขายสืบเสียนั่นเขาห้องบางกลุ่มดีแต่หมอกโคลมเบียงไรค่ะ อันเขาเท่ากว่าเท่ามาเหมือนต้านวันปางน้อง,าอองกาน้องยาไซวันเหี่ยงหูตื้อกว่าร่งกุมีเสเงน้องหลุมน้ำดืกตัดหมอกห้องควันบางกลุ่งกันสีลางว่าสีกองเตียบวันไหนเตียบโคสูวันนะ่ะปีน้องอะไร นั่กอื่นในก็ออกข้อสั่งเหมือนกันนักเพื่อนเดียนตัดป้องจู่อยู่เชา่าแผ่นดินเช่าวันเมือ่อใดเขาเรียกออกข้อสัง่งให้กูเตี่ะของเสียเอาขึ้นจิงได้นมาหนำได้ยิบเลี้ยงมาหนำได้ยิบกองโคเขียวก็ยิบกองโคไร่ก็ยิบกองให้หรือให้มังกันด้วยเผลิอหรือปีอเ้เผื่ตการณี่แต่จื่อจา อยู่ยามาค่อนนเดียวมุกจุ้มกวนหยองฟองจู่อันนั้นก็จะฟองดูอันเข้าคาห้องกันปีดองหุบบันเท่านั้นแหละเผลอเดือดเผลอตายตีในแค่หันไหการดีออกข้อสั่งกวนวนันกวนมึงเจอในเพอสัมดีห้ามซี่เลยล่ะบาสิงกองนี่มเตียบตั้งมาวันป่ะหรือเชียนด่างกาเมืองหนองไร่ค่ะ หิมพามเจไหนปี่นาเฮาตีหันว่ดมีอยหมูวัานคนมึงว่าสิ่งกองแยกมากขี้กีาลนผ่านห็งเป็ียนผ่านแตหมอกหลร้มไล่เี่ยนก็เลายห้อมาเตียบคอมาเลยขิงพงหารกลางย้อยปีนอามันหลายเขาใจวางขอเิยวกัน เอาบวามเขาในใจแล้วบังเต็กติงหลอกมือเอาไว้เตียบที่บางที่บองว่าเขาใจกว่าหลายหลายจีอย่างนั้นมือใจอ้องอันเขาขวดชิงไว้มันเหมือเนี่ยเตียบวันเลยเตียบวันไหลเตียบขอกล้งืเกี่ยวไหมใจใหญ่อู้เขาปุ่มนี่แท้าอบนั้นอ่ะปู่ตายเลยป่อเปินไมายี่เก่าเขา จย็บโคคน,มนเมืองดาปีเดือนไหนปีดอกทอะไรอะไรก็มาจุ่มกับปีดอกเฮาขาลองเบิกมเมืจุ่มหมองนกเขียวหวันให้อันเจรลญหุ่นให้อัมพีโมโกอกัดเสด้อ่านผิวปวูนใดสังสิงกองเถี่ยหวันนั้นวนนันไหนสืบกว่ากำเนิดเฮาขามาโดยโคเขียวหลับไป หลับไปนั่นปล่องใจนือจ้อทื่จารวันมือเสดไปอ่าง่ายไปยดัางนำ้ำปีนาจะาคือเมืองสันไวยจุ้มโคเขียววางให้ไปเข้าหาด้ของเสียวคิดดีได้เมือ่อซึนนั่นวันเหลียวตีแสนใบมือไคู่ข่าวดังในนั่นโคเขียวเขามาสองก่อก่องสองล็อกเอากล่องมาจ้อง เออน้ำน้ำกี่กี่น้ำน้ำนั่นปีนลองอยู่กุ้ยปองว่าชูเจ้าฮักเจือจัดฮักเพียรินเลยหมอป่องใจเงาลายเป็นอยู่ย่ามอยู่พอเป็นนอนเขียวพอเป็นโมงเขียวพอเป็นกงมณิตฐ์อเป็นกาล่าผอยากเพียดินวันมือผอเม้่วยคือเจ้าเก่าซึขันอีกภูมิเจ้าในโคเขียววันให้หมอป่องใจก็ซึในสิเดข้าวโงของสีเอาขึ้นจิได้โคลายเขาก็ ปันส pues e, nah ู้เสียงกัเลี้ยงรู้อุ้งอ้วนข้อหาเป็นปีดียกันเลยครอบงำจงตัวเด่นตีเด่นถุนปีน่าหัปัญทาหลังไหนวงเลี้ยวปาดเลี้ยวเสียนไปเลยข่าวมาโคเขียวเข่าหมได้ของเสียวขึ้นในดศวสาหฮาก็สาว้าก็ในจงมันหนำฮ่าอันอ่ำมากเข้าห่มเสดยหดถึงตาขี้เล็กเมืองไทย พอดกว่าทิง้งตั้งต้นตีอย่างกลุ่มที่ในก็มีดังนัง้นตั้งหลายอันลาดใต้อันเข้าหงมของเสียวขึ้นสิตไดดดับสิ่งสิ่งใดอันไล่กองมากกงมีอันอําใบกองกงน็นน้ำปีดอนตั้งหลายเชื้อาหารคู่เขียวมีโรงร้านก้นมองได้ไหนดีอยุย,ยงเอากลุ่มหนีอยุย,ยงน้ำใจปองว่าเขาที่ใเขาอําก้มหูสิไดถ่อมพงหานอ่ำก้มหูสิไดถ่อมทิ้งสู่ถงลมลาดอยู่เปรียบเอียบจึงนั้นเอาไว้ ปีนอกร้งหลาย้องว,ว่าเขาหมอเจียนจ่าหมอหนเขาอยู่ในโคเขียววันให้ได้อำ่ำใจซึ่ง้เป็นควรบูได้เป็น,นเนอยอะอยู่ในโคเขียววันให้ได้แต่เฮตัดปีเจาะตัปองจู F ่แอฟผี N C C. อันว่าวันหูน่ะเนอเพรกว่ายึดได้๋่อได้เปิ่นจะเขาปีนอกขึ้นโหลก,กันเนอ 呆天鐵的入口,呆天孤崗頭,呆天踏功สู่這裡,上面是寒花還也。普米贊,勒十寒枯巧何卡。寫在我夢有業,古魂癲膽,呆天滾門台的丟啊。安祖這何卡,靠紅คอง四熬ขึ้น盡ได้。奪勢定ได้。蘇來 gong มา世นาน,便 gong 便血。 วันดังหน้าตาเขาดีหฮมสาจจเตียนมันแต่จะว่าใครยิ้คู่เขียวสังเขาอําเมียงเหียนอําตาติตาเตียนเต็นสีป่อเกี่ยบมีน้ำตูปงให้เมืองใจปอดหนื่ปอดกลางซึไงในเขาได้เหมือนยื้อกันโคู่เขียวปิ็นจุม้มนัดหลังเพียนยินวันเมืองผิวใจตตตเตียดโตเตียยเลี้ยงปีนอหูปะเลี้ยปีไนเอาไว้มาเข้าโฮมดำดำ มาข,านขอนเฮียงกันด้านของเสียเอาขึ้นจริงได้วันตังนานั้นปีนเฮียงไปปีนเฮียงไปเฮียงพ่อมห่มนจันทร่จอจ้ะเข้ามาข่มกันเธอปีนเฮียงขึ้นเธเปีนเฮียงขึ้นเธ้เหมือนพายหลงเอาไว้ยันสู่เปลี่ยนเพือผู้เขียนเินก็แลยวันดังนาน้นนนพา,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 ายหล,ล,ลงอะไรเพราะมันทองหล่อน้องลงกว่าเฮ้กลุ่มนี่เจอหนั่นก็ลูวกเดียวขวยคุนปังซื้อหาหนิคุณมีจันได้โคเขียวเมือ่อเลียวน่น สูเจ้าเี็บตัดขัดฐานอันเข้าห่มของเสียวที่นี่ได้นั่นเป็นลองนี้ที่ดีบ่บ่าสูเจ้าเขาวนด้วยว่าปอป่ายยืออันนั่นนั่นตายแต่ชื่อจาท่าตายแต่สือเทียนขุนเสียงคือตายาตายดับค่ะตายแต่คิงสู่ถงรง่มาคิงพงหากตายแต่ถ้าปองสู้อันเป็นใครเมืองเขาใครเถียบถือเจียบชื่นั่นห่า เสียหายหนีคุณมีจฉาเหินหมูวันจริงนต่เขาไหวเกิดปีนกวนมาหนึ่งจัง่งอำ่ำียดอย่าเหิอซุ้มหลายเมื่อเขาเปีนสิทะเลรปีกมันสีไดยาท่าไรป่าตายย้อนขุนเสียงคือได้สือ่อเทียนอันย่าวันเกาเมืองลึงจึงอันก่าเหตุการันผู้เขียนวันเมื่อไรปืนย้อนเอาปีนี้เปืนย้อนเจ็บเปืนย้อนเถียรเ,เอาเมืองใต้ ซื้อาหานอีโคเขียววนันให้ภูมิจันได้ดนตีคู้กันก็ได้ได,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 ได้อยู่กว่าในโคเขียววนันให้ก็เหมือนกินข้าวเส็จเปิดงวันลูกตายกนันนะบว้ยมีอยดีปองอังผู้ปองเลี้ยงผู้เตียบเลี้ยงผู้มีปีเงยียไปวนตางหัวันกว้างไก่เมืองใต้กว้างหกหมื่นซอยหาปักลอกลักปั่นมน G. G. ุนสิบสองสี่ดอนห้าสิบห้าสี่วิ่งสื้อาหารโคเขียวเขาขาวันเหมือนได้เธอปองใจไว ได้เกี้เ์คีบนดินไรวันเมืองไรจืดคือไรภาษาศาสนาฟิงทุงอันปอบอะไรมีมากูเ่เผยนดินเท่าฮา,านั่นตีไรพวมด้านของเสียวขึ้นได้พ้อมกันขันขันภภัคมเอาปองกลางมาด้านหาัหนด้งหลหยเขาค่วกันเสได้สิเพศการใต้กว่าเออตีไหน,นดีที่สุดให้ปลอมใจบวกว่าเฮตัปเปิรนกว่าอยู่ภายใต้ ต่ปองสูงกว่าเฮดโคบันเบิ่นเหยียบกว่าเฮดแคบตีนมันเบิ่นไปเขาได้เกิดมากคึองามได้กิ่งดางห้ายิบกองกลางอีน้วันให้กว่าเพียวใต้เสียเอาเมืองกับปันมันเพื่อนนั่นใจอยู่หือีหารวันให้เขาบอกใจในกัมพาลูกคุณมนวนกุริยาหอมมีตับสิเหลียวกุริยาจานมีตับสิเหลียวเมืองไทยมีตับสิเหลียวเมืองขีมมีตับสิเหลียวอเมริกันญี่ปุ่นมีตับสิเหลียว รับสืกอเกียดขีเพียงดินกลุ่การในเมืองใต้สนใจซึ่งนั้นเนีื่อหารวันให้ให้กลองใส่ที่ไหนน้องว้ยิึดกองกลางของงงเลืงง่กลางกลางดูไรเหยี่ยมตย้ขี้ก้างขี้เหงื่อจื่อคือปีดองเข้านั้นเนี่เป็นซื่อวันให้เฮ็ดเปลี่ยนคำเดียวเย้าเนี่ยไทยซึ่อหารเท่าค่าปลายนำนำเข้ามาห่มเรืของเอองสียวขึ้นจริงใดเฮ็ดการหละจื่อจากวันดังนั้นอันสุ่เจ้าเข้าขามามือซึ้นสองก่อกองสองเล่านะันยุบย่องเอาขุ่หมุน อยากก่อวงวังนั้นกุยมาซาวหาเข้าห้องเลยของเสี่ยวคินตี่ได้อันเนี่ยก็ปิ้นเหลอมอีธุเจ้าไล่เฮ็ดการดีเฮ็ดการนั้นทอดเมียอันสุฮัดล่ะหัดปายหัดเข้าห้องของเสี่ยวคินตี่ได้เปลี่ยนไฉแรงปึงตะมึนตะเปลี่ยนดินวันต่างนั้นอยู่ยอของมุนธุเจ้าข้าเยอะนะบ่ได้ตรงกับพี่น้องเฮาข้าเอาไว้กันได้อย่าดิ้นแซ่อย่าไปปืนพี่กันมั่งสุขค่ะ